ในยุคดิจิตอลที่เทรนด์ในการซื้อสินค้าออนไลน์ กับการจัดส่งสินค้ากำลังเติบโตและถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ นุ่นจะพาเหล่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ มาทำความรู้จักกับคำว่า pick up กับ drop off ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร นั่นอาจเป็นตัวช่วยให้ร้านค้าของคุณมีตัวเลือกในการขนส่งมากขึ้นค่ะ การเลือกใช้ pick up คือ บริการโทรเรียกให้บริษัทขนส่ง เข้ามารับพัสดุของคุณถึงหน้าบ้านหรือโกดัง โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปส่งพัสดุด้วยตัวเอง แต่จะต้องจองคิวนัดหมายนะคะ และแจ้งสถานที่ให้กับบริษัทขนส่งล่วงหน้าค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางนะคะ หรือมีพัสดุรอส่งจำนวนมากค่ะ ส่วน drop off คือ บริการที่คุณนำพัสดุไปฝากด้วยตนเอง ณ จุดรับฝากที่บริษัทขนส่งได้กำหนดไว้ ซึ่งคุณสามารถเลือกจุดส่ง และเวลาที่สะดวกในการฝากส่งพัสดุค่ะ โดยไม่ต้องรอคิว เพียงแพ็คพัสดุ พิมพ์ใบปะหน้า ก็นำไปฝากส่งได้เลยค่ะ แล้วแบบไหนดีกว่ากันล่ะ นุ่นคิดว่ามันดีทั้งสองแบบเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกความต้องการของแต่ละร้านค้า Drop off ก็ช่วยประหยัดเวลา ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่มารับ ในขณะที่ pick up ก็มีข้อดีในเรื่องของความสะดวกที่ไม่ต้องเดินทางไปส่งพัสดุเองค่ะ ชอบไหมคะเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ชอบกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ